เจอ้อมค่ะ เริ่มต้นชั่วโมงที่สองนะคะ กับจำลองค่ะคุณผู้ฟังเอ่อ เดี๋ยวนะจำลองถ้าเป็นสมัยก่อนจะไปคิดถึงนักการเมืองปะผู้ว่าราชการกรุงเทพ
ใช่ครับ ถูกต้อง
อาบน้ำเวลาห้าขัน
อืม
ใช่ไหมเมื่อก่อนอาบโชว์ด้วย
ใช่
จนเราสงสัยว่าอาบทำไมห้าขันใช้เยอะกว่านั้นก็ได้ หรือเปล่า
อืม
ก็ต้องเคยเวลาเราอ่านข่าวครั้งแรกเราไม่สนหรอกว่าใครเป็นใครป่ะพี่ขวงคุณผู้ฟังลองคิดเล่นๆโปรโมทว่าอาบอาบน้ำเวลาห้าขัน
อืม
ตอนตอนเราเป็นเด็กเราก็จะรู้สึกทำไมเขาต้องประหยัดขนาดนั้น
อืม
พี่ขวงรู้สึกไงตอนที่ตอนเด็กๆเจอข่าวนี้
ก็แปลกดี
แปลกดีใช่ไหม
อืม แปลกดี
เพราะวันนี้ยังอาบห้าขันไม่ได้แต่เข้าใจนะถ้าเราอยู่ในสภาวะที่น้ำเป็นเรื่องจำเป็น
อืม ครับ
อะไรทุกอย่างจะเป็นเราจะบีบตัวเองให้ทำได้ป่ะพี่ขวง
ใช่
เราจะบีบตัวเองให้ทำได้จริงๆนะคะมนุษย์มีศักยภาพที่จะเอาตัวรอดในหลายสถานการณ์ถูกไหม
อือฮึอืม
ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามองว่าทุกปัญหามีทางออก เราจะอาจจะมีวิธีแก้ไขแต่วิธีแก้ไขมันอาจจะแปลกและแตกต่างและไม่ได้เป็นไปตามคาดหมายของผู้ที่ร่วมไปกับเรา
ใช่
แต่อย่างน้อยมันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่มาจากประสบการณ์ถูกป่ะ
อือฮึ
มันก็น่าสนใจศักยภาพของคนนะคะอันนี้ก็คือจำลองพูดจากชื่อเพลงไปเป็นเรื่องอะไรวะพี่กวง ทุกวันน่ะ <coughs> เราก็เป็นคนเพ้อกันได้ทุกวันนะคะคุณผู้ฟังจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เสมอ
อืม ครับ ครับ
แต่จริงๆความรู้ก็สำคัญไม่แพ้จินตนาการป่ะ
ถูก
เพียงแต่ว่าวิธีเอามาใช้
อืม
ว่ามันจะใช้อะไรมาประกอบกันนะคะทิ้งแต่เก็บเพลงของ The Toy ตอนนั้นเป็นเพลงจากภาพยนตร์ How to ทิ้ง
ครับ
ทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอไอ้พวกตั้งใจทิ้งเนี่ยแหละ
อืม <chuckles>
เหลือซะทั้งนั้นน่ะ
อืม
ใช่ป่ะตอนนั้นสรุปเขาเหลือไหมเขาเหลือกันนะ เหลือเยื่อกันนะ
อืม ใช่ ๆ เขาเหลือเยื่อกัน ใช่
พยายามจะทิ้งเนี่ยตัวเหลือเยื่อเลยแต่พวกเฉยๆอ่ะ
อืมอืม
อยู่ๆมันก็หมดคลี่คลายเป็นไปได้ไหมแต่มันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะคะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จตายตัวสิ่งหนึ่งที่เคยสำเร็จกับเราไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จกับเขาเพียงแต่ว่าถ้ามันเคยสำเร็จกับคนส่วนใหญ่มันก็มีแนวโน้มที่อาจจะสำเร็จกับ คนอื่นได้ด้วยแต่ไม่ได้แปลว่าถ้ามันไม่สำเร็จกับเราเราผิดแปลกประหลาดปะ แค่เราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเท่านั้นเอง
อือฮึ
แล้วเรายอมรับความแตกต่างของเราได้แล้วถ้าเขายอมรับความแตกต่างของเราได้มันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างอย่างเข้าใจกันปะ
ใช่ครับ
นะคะทิ้งแต่เก็บไปเรื่องนั้นได้ไง
อืม
อีกแล้ว
อืม
เนี่ยแล้วถ้าเส้นเรื่องเดิมจะไปตรงไหน เส้นเรื่องเดิมก็เรื่องเดิมๆวนอยู่กับเรื่องเดิม
อืม อืม
คนร้องคนเดียว
อืม
พีพี
อืม
ถูกปะ
ใช่ครับ
หนูพีพีของเรา
อืม
นะคะอ่ะก็เรียกได้ว่าสามเพลงที่เปิดคุณผู้ฟังก็เป็นเพลงที่ถูกขอมานะคะจำลองนี่ก็อยู่อันดับที่สิบเก้าของชาร์ตของ อี เอฟ เอ็ม ของเรานะคะทิ้งแต่เก็บเส้นเรื่องเดิมอ่ะก็ว่ากันไปส่วนเพลงอื่นๆนะคะทยอยทยอยได้รับแล้วข้อความขอบคุณที่เวลาเปิดเพลงของเอ่อน้องพีพีอะไรเงี้ยก็ด้วยความยินดีค่ะขอมาขนาดนั้นไม่จะเกิดกดรัวขนาดนั้นแต่เราก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะอ่ะอีกเรื่องนึงบอกกันไว้ก่อน ไม่ได้ซ้อมอันนี้เรื่องจริงเป็นเรื่องที่บอกทุกวัน นะพี่กวางนะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจรถที่เป็นรถมือสองอ้อมว่าคุณผู้ฟังจะคุ้นกับสิ่งที่อ้อมพูดกับทุกวันทุกวันกับ ที ที บี Drive นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เปิดตัวเว็บรถโดนใจเว็บซื้อขายรถมือสองมั่นใจคุณภาพได้เพราะคัดมาแต่รถที่โดนๆที่รถโดนใจรวมทั้งอีกเรื่องนึงที่เราจะพูดกันบ่อยๆก็คือเขาเปิดตัวหนังโฆษณาและพรีเซนเตอร์ไปแล้วก็คือคุณมาริโอเมาเลอร์นะคะและสิ่งที่เขาพูดต่อมาก็คือถามว่ามีรถคุณภาพจำนวนให้คุณเลือกเท่าไหร่มีกว่า เก้าพัน คันจากแหล่งที่มาพิเศษ ห้า ประเภทรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว หลายคนเริ่มจำได้แล้วนะคะทดสอบความจำกันค่ะอันดับที่หนึ่งหรือประเภทที่หนึ่งคืออะไรติ๊กตอกติ๊กตอกรถผู้บริหารวิ่งน้อยค่ะเป็นรถพรีเมียมสภาพดีเยี่ยมหายากจากบริษัทรถเช่าชั้นนำผ่านการตรวจสอบบำรุงดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอประเภทที่สองคือรถห้าดาวไม่ถึงห้าปีคัดมาให้พิเศษคุณภาพดีราคาโดนแบบที่สามค่ะรถ test จากโชว์รูมอายุน้อย baby ไม่เกินสองปีสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงแบบที่สี่คือรถนางฟ้าเช็คแต่ศูนย์ประวัติดีดูแลดีเช็คศูนย์ตลอดคุณภาพ top grade และแบบที่ห้า รถ warranty เหลือก็คือรถประกันศูนย์มาตรฐานผู้ผลิตหมดห่วงปัญหาทางเทคนิคและค่าซ่อมบำรุงหมดกังวลกับทุกปัญหาเพราะรถทุกคันผ่านการตรวจสภาพสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดขึ้นราคากลางรถมือสองอ้างอิงจากเว็บไซต์ ที ที บี Blue Book ช่วยเปรียบเทียบราคารถป้ายแดงกับราคากลางของรถมือสองและราคาขายรถทุกคันนะคะคุณสามารถจัดสินเชื่อรถยนต์ใช้แล้วกับ ที ที บี Drive ได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปดูรถค่ะคุณผู้ฟังทางเดียวกันเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท รถโดนใจ ดอท คอม อาร์ โอ ดี ดี โอ เอ็น เจ เอ ไอ ดอท คอม เนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่บอกกันเมื่อวานนี้วันออกพรรษาปะ
ใช่ครับ
งดขายเหล้า
อือฮึ
แล้วมีป้ายในซูเปอร์เลยนะขออภัยท่านลูกค้าอะไรเงี้ยเขาก็ชัดเจนเพราะว่าถ้าเขาขายคือเขาผิดปะ
ใช่ ผิดครับ
ก็ก็ขายไม่ได้นะคะแล้วก็เมื่อวานวันออกพรรษาบางคนก็ไปตักบาตรใช่ไหมเขาตักบาตรเทโวกันเมื่อวานหรือวันนี้ นั่นแหละงงละ พอไม่ได้สอบปุ๊บลืมทุกอย่างเลย
อืม
หนึ่งไม่ได้สอบก็ลืมสองพอไม่ได้ไปร่วมงานก็จะลืมป่ะ
ใช่
คือเมื่อก่อนบางทีเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะเขาตักบาตรกันวันไหนวะ
อืม
แล้วก็จะมีดอกไม้ที่เป็นเขาเรียกว่าดอกข้าวพรรษาออกพรรษาอะไรเนี่ย
อือฮึ
เอาไปตักใช่ไหมหรือมีข้าวต้มลูกโยนป่ะ
ใช่ ๆ ๆก็ต้นลูกโย
มันก็จะมีแบบนี้หรือไปดูบั้งไฟป่ะ
ใช่ครับ
ก็คือจะไปดูบั้งไฟแต่เมื่อวานมีมีข่าวว่าบั้งไฟไม่ขึ้นเหรอ
บั้งไฟไม่ขึ้น ใช่
ทำไมพญานาคไม่ไม่มา บั้งไฟไม่ขึ้นพญานาคไม่มาพี่กวง
ติดธุระมั้งครับ
เราเนี่ยยังไงเนี่ย เนี่ยเออทำไมบั้งไฟถึงไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจริงๆบั้งไฟเขาก็ขึ้นมาทุกปี
อืม ขึ้นแทบทุกปีนะ อืมขึ้นมากขึ้นน้อยก็ว่าไปอืม
ใช่ไหม แล้วขึ้นมากหรือน้อยว่าไป ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพญานาคไปไหน
อืม
มีใครไปลบหลู่หรือเปล่าปีนี้นึกออกปะ
ใช่
หรือขอเยอะ ขอกันทั้งปีอ่ะปีที่ผ่านมาสองสามปีเนี้ย
อือฮึ
หรือเปล่าเนี่ยไม่มีใครตอบได้ทำไมพญานาค ถึงไม่มีเมื่อวานถึงไม่มีเขาเรียกอะไรนะ เมื่อวานอะบั้งไฟ
อือฮึ
แล้วคำว่าบั้งไฟพญานาค
อืม
มันต้องปล่อยเองสิถ้าบั้งไฟบั้งออกไฟอย่างนี้หรือว่าไม่ใช่มันออกมาจากผืนน้ำ
อืมขึ้นมาจากผืนน้ำอืม
ก็ออกมาแนวขึ้นมาก็เลยเป็นเรียกเป็นบั้ง
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ตีมือแตกเลยคุณผู้ฟังพิมพ์มาแบบนี้ งบจุดบั้งอาจจะหมด พญานาคไม่มีงบไหมเป็นธรรมชาติขึ้นจากน้ำไหม
อืม
แหมเราเนี่ยเทโววันนี้เมื่อวานออกพรรษา และวันพระวันไหนอะ
New